สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไวน์ฟูมูล
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกเรื่องที่ส่งมาจากคุณประเวศนำมาเล่าให้ฟังกันกับเรื่อง ป่าไผ่ เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเมื่อกว่า 40 ปีที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ที่คุณตาได้พบเจอมาด้วยตัวเองแล้วนำมาถ่ายทอดให้ฟังอีกต่อหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อกว่า 40 ปีที่ผ่านมา ในตอนนั้นคุณตายังอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์ เป็นคนที่ชอบเที่ยวมากและหมู่บ้านข้างๆก็มักจะมีงานวัดอยู่บ่อยๆ ที่หมู่บ้านข้างๆนั้นตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของคุณตาพอประมาณ จะมีทางเดินเล็กๆเชื่อมหากันสองข้างทางเป็นป่าไผ่ จนกระทั่งวันหนึ่ง หมู่บ้านข้างๆก็มีหนังกลางแปลงมาจัดฉายคุณตาซึ่งก็ไม่ค่อยพลาดงานแบบนี้อยู่แล้วก็ได้ชวนเพื่อนไปดูหนังด้วยกันก่อนเดินทางไปก็ถือไฟฉายคนละกระบอกออกเดินกันไปตามทางเล็กๆสองข้างทางเป็นป่าไผ่ที่โน้มตัวลงมาจนทำให้เห็นเป็นเหมือนซุ้มทางเดินประกอบกับในคืนวันนั้นลมค่อนข้างจะแรงก็ทำให้ป่าไผ่ทั้งป่าไหวโยกเยกไปมาส่งเสียงดังสนั่นแอะ แกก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  แอะ ฟังดูชวนให้ขนลุก พอไปถึงหมู่บ้านที่มีงานคุณตาและเพื่อนก็ต่างนั่งดูหนังกันจนจบ เวลาผ่านไปประมาณสัก5 ทุ่ม ก็ได้เวลาเดินทางกลับทั้งคู่ก็เดินกันกลับมาตามทางเดิมในระหว่างทางนั้นคุณตาเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาก็เลยบอกกับเพื่อนว่า รอแป๊บหนึ่งแล้วก็แยกตัวเดินเข้าไปข้างทางทำธุระจนเสร็จ ตอนนั้นลมยังคงโหมพัดมาอยู่เป็นระยะระยะ ทำให้ป่าไผ่ทั้งป่านั้นประสานเสียงร้องอยู่ตลอดเวลา แอะ ระหว่างที่คุณตากำลังยืนทำธุระอยู่นั้นก็รู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาตีที่หน้าผากเบาๆก็เลยพยายามใช้สายตาเพ่งมองดูแต่ก็เห็นไม่ชัดเพราะว่าบริเวณนั้นมันมืดมากก็เลยตัดสินใจหยิบไฟฉายขึ้นมาเปิดแล้วส่องดูด้านหน้า ก็เห็นต้นไผ่ต้นหนึ่ง กำลังโน้มเอ็นลงมาอยู่ข้างหน้าพอดีแต่ว่าสิ่งที่อยู่บนลำไผ่ก็คือ คนตัวดำๆผอมๆช่วงลำตัวนั้นยาวประมาณสัก2 เมตรได้กำลังนอนเกาะอยู่บนต้นไผ่ที่โน้มตัวลงมาด้านหน้าจนเส้นผมที่มีอยู่นิดหน่อยบนหัวโล้นๆนั้น ห้อยลงมาโดนที่หน้าผากของคุณตา แล้วเงาดำนั้นก็จ้องหน้าเขม็งดวงตาสีขาวกลมโตตัดกับใบหน้าและลำตัวสีดำมะม่วง จนเหมือนกับลูกตานั้นลอยอยู่ในความมืดตอนนั้นคุณตาตกใจจนขาแข็งยืนตัวแข็งทื่อตาเบิกโพรงแล้วก็ได้ยินเสียงของเพื่อนที่อยู่ด้านหลังวิ่งหนีหายไปพร้อมกับเสียงโวยวายก็รู้ได้ในทันทีว่าตอนนี้ตัวเองนั้นกำลังยืนอยู่เพียงลำพังคนเดียว ผู้ชายตัวดำที่นอนอยู่บนต้นไผ่ก็เริ่มโยกตัวขึ้นลงโยกขึ้นโยกลงเล่นสนุกเหมือนกับเด็ก คุณตายืนช็อกอยู่แบบนั้นจนรู้สึกหน้ามืดพักเดียวเท่านั้นเพื่อนก็วิ่งกลับมาตบหัวคุณตาจนคุณตานั้นได้สติก็รีบวิ่งออกมาจากบริเวณนั้นจนพ้นมาได้ระยะหนึ่งคุณตาก็เหลียวหลังกลับไปมองก็เห็นคนตัวดำๆกำลังลงมายืนอยู่ข้างกอไผ่ลักษณะตัวนั้นสูงประมาณ3 เมตรได้มือทั้งสองข้างที่ยาวประมาณเกือบ2 เมตรกำลังกวัดแกว่งอยู่ข้างลำตัวปากฉีกยิ้มทำตาโตมองตามหลังคุณตาและเพื่อนทั้งสองคนจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีสุดชีวิตภาวนาขออย่าให้สิ่งนั้นวิ่งตามหลังมาเสียงป่าไผ่ทั้งสองข้างทางส่งเสียงเหมือนเป็นสัญญาณบอกให้อะไรบางอย่างรู้ถึงตำแหน่งของคุณตาและเพื่อน แอด แอ สลับกับเสียงหัวเราะชอบใจดังตามหลังมาไกลๆตาและเพื่อนนั้นรีบวิ่งหนีสุดชีวิตจนกลับไปถึงบ้าน คุณตาเล่าทุกอย่างให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังและก็บอกว่าน่าจะเจอผีเปรตมา รุ่งเช้าวันต่อมาคุณตานอนจับไข้ตัวสั่นเทาจนคุณพ่อนั้นต้องพาไปรดน้ำมนต์ที่วัดอาการก็ค่อยๆดีขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์เก่าของคุณตา ที่นำมาเล่าให้ฟังอีกต่อหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง ป่าไผ่ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับด้วยความขอบคุณจากผมติติเดอะช็อคและทีมงานสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ